อง เดี๋ยวนะ แถวสอง สาม สี่ โอเค สองร้อยห้าสิบ อินสแต็ก แล้วเข้าไปมันจะมีการเหมือนสัญลักษณ์มาสู้กัน แล้วก็อะไรเนี่ย ผมลืมไปแล้วอะ่ะ เนี่ยมันมีค่อนข้างเขาเรียกว่าไงอะยุ่งยากเยอะแยะซับซ้อนนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่อธิบายก็แล้วกัน เพราะผมอธิบายไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วย มาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องขอโทษเลย เพราะว่าตอนที่ผมเล่นไปผมเคยบอกว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายแล้วผลสุดท้ายกลับเข้ามาแล้วก็อธิบายไม่ได้เนี่ย เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษมาเล่นเลยแล้วกันนะครับ ทุนหนึ่งแสนแต่ต้องบอกเลยว่าผมไม่เล่นหมดอยู่แล้ว เล่นเต็มที่เสียหมื่นหนึ่งก็เลิกแล้ว <laughs> นะครับ โอเค อย่างที่บอกว่าทุนหนึ่งแสนเอาแค่คอนเทนต์หน้าปกพอแล้ว <laughs> อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทีละเก้าสิบบาทไทย จัดไป โบ๊ะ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 ไอ ไอไหใช่ไหม ไหมันน่าจะมาสองสามสี่เนี่ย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 ไห ไหมาสองสามสี่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเป็น Y นะ เป็น Y ด้วยหรือเปล่าวะ เหมือนจะเป็น Y ด้วยนะ เพราะมันไม่มีสัญลักษณ์ Y แล้วอะ ไม่รู้ลองปั่นดูก่อนแล้วกันปะ โอ้ยมันช้าไปนะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยว่ะ เอ้าเดี๋ยว หยุดก่อนเพื่อน ผมจะเปิด turbo mode แล้วก็โอเค หมุน โบ๊ะแบบนี้ หมุน โบ๊ะแบบนี้ หมุน โบ๊ะแบบนี้ หมุน จะเข้าบ้างไหม <laughs> บางทีก็ โอ้โหสองอันเชดเคนี่ไงมัน อ๋อ แค่สองอันจ่ายแต่ว่าไม่ได้เป็น Y เหรอเนี่ย เพราะว่าไอ้สัญลักษณ์ อันนี้เรียกมันว่าอะไร มันคืออะไร กากอยหรือว่าไม่ใช่กากอย จะเรียกว่าอะไร กอบลิน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรียกไม่ถูกว่ะ ถ้ามันเป็น Y มันคงชนะสัญลักษณ์ไอ้นั่นไปแล้วแหละ มันมาสองอันติดกันน่ะ หรือเกมนี้ไม่มี Y วะทุกคน ใช่หรือเปล่า เอ๊มีไฟลุก แต่ไม่มีหาอะไรเลย อือหือ อือหือ เอ้ย เดี๋ยว ทุกคน วงล้อเดียวมันมามากกว่าหนึ่งอันได้นี่หว่า มันมามากกว่าหนึ่งอันได้เหรอ เดี๋ยวนะ สามอันสองอัน เอ้ย อันนี้มันขึ้นสามอันเองอะ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย ต้องลองเล่น โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ สี่อันแต่ นั่นไง ได้ free game <laughs> ได้ไม่ครบสามแถวนะ ไม่ครบสามวงล้อ แต่ว่าได้ free game เฉยเลยว่า Fighting Free Spin สตาร์ทเลย เดี๋ยวขออ่ะเปิดเทอร์โบไปก็ได้ เผื่อมันจะสู้กันนานอะนะ โบะ โบะ คือต้องบอกว่าการหมุนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดยกเว้น ไอ้ Monkey King ของเราเนี่ยมันจะโดนเบียดตกไอ้นี่ไป ถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ
Okay.
ลองดูสิ ยังไม่ชนะชนะบ้าบออะไรเลย เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบนี้ได้ตอนเข้าหรือเปล่าวะ จำไม่ได้วะ นี่ไงมี Monkey King มา อ้าว อ้าว ไปเรียกพวกมาเฉยเลย โบะ ตีโอเคตีสองตัวแล้วไงต่อครับ แค่นี้หรือ มันเรียกไอ้นี่มาอีกแล้วเรียกมาเพิ่มพร้อมกับงัว งัวนี่โอ้โหเป็นหัวหน้าใหญ่เลยใช่ไหมเรียกวัวก็ได้มั้ง <laughs> ไม่รู้แต่เห็นบางคนมันเรียกงัวนะ เออ เรียกงัวแล้วรู้สึกมัน ไม่รู้อะอยากเรียก อยากเรียกอะไรก็เรียกกันละกัน <laughs> รู้สึกเรียกงัวแล้วมันน่ารักดี เอาตีมันไปตอนนี้มันเริ่มที่จะเบียดเราโอ้โห ไม่ดูเหมือนจะ ตกอีกยากนะแต่จริงๆก็ไม่ยากนะเนี่ยเพราะมันมาทีบางทีมันมาหลายแถวแบบนี้มาหลายตัวนะครับ งานงอกแล้วกู ไอห่านี่มาสามตัวหนึ่งสองจะหล่นอยู่แล้วจ้าสามตีเข้าไป ไฟอือหือ โอ้โห ไม่เห็นแตกแบบตอนนั้นเลยเพื่อนโอ้โหผมตกแน่เลยจังหวะนี้ ตกปะวะหนึ่งสองยังยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมโอ้โหแล้วตีหนึ่งตัวยังไงก็ตกครับเธอต่อไปนะ โคตรแย่เลยวะ นั่นไงชัดเจนแจ่มแจ้งเลยไหมล่ะ โอ้โหมันเตะผมตกแล้วครับ <laughs> โชคดีเพื่อนเอาใหม่รอบนี้ไม่แตกเหมือนรอบที่แล้วเลยวะ อะไรกันเนี่ย ได้พันสองเก้าสิบเนี่ย วันนั้นเราแตกเพราะอะไรเพราะสัญลักษณ์มันมาเยอะแน่ๆเลยโอเคเทคไปครับผมเอาเป็นว่า ใส่กันต่อในราคาเท่าไหร่ดีอะร้อยยี่ก็พอเนาะไม่ต้องไปเล่นเยอะ <laughs> เอาไปว่าเทอร์โบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทีไปเร่งไปเลยแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะได้ดูกันอีกสัก เจ็ดแปด รอบ <laughs> ไม่รู้จะมีโอกาสขนาดนั้นไหมคงไม่มีหรอก ปะ มาสามอันแต่ไม่ได้นะครับแสดงว่ามันต้องมาสี่อันขั้นต่ำแน่ๆเลย นี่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 สี่ scatter ได้ free game โอเคสรุปมาต้องใช้สี่อันนะครับสำหรับไหอันนั้นน่ะ อ่าเพิ่มเดิมพันหน่อยดีไหมเฮ้ยนี่ไงสี่อันเข้าแล้วครับทุกคนไม่ทันได้เพิ่มแล้วไอชิบหาย มา รอบนี้จะเป็นเช่นไรขอปิดเทอร์โบก็แล้วกันนะตามทุนไปครับผม ห้าพัน สี่พันสาม อ่ะเออ
Okay.
ลุย ขอเฟี้ยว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  เน้นเน้นไปเพื่อนเน้นเน้นเน้นหน่อยได้ไหม <laughs> โชะโชะโอ้โหโอ้โหเมื่อไหร่ที่มีมังกี้คิงมามันจะเอาพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ไง โอ้โหแล้วเราก็ต้องค่อยๆตีไปแต่มันจะตีเขาเรียกว่าไง มีเยอะเท่าไหร่ก็ตีหมดในทีเดียวนะแต่ว่าต้องเป็นตัวละครเดียวกันนะครับ
Okay.
ประมาณนั้น อืมถ้ามาแบบนี้โอเคไม่เป็นไร คือต้องภาวนาไม่ให้มังกี้คิงโผล่อะ <laughs> มังกี้คิงนี่คือตัวซวยเลยใช่ไหม คิดว่านะครับ เพราะมังกี้นั่นไงมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ต้องเก็บไอ้ไอ้พวกนี้ขึ้นมา มันจะค่อยๆทำให้พลังเราถดถอย ต้องฟาดมัน โบ๊ะเข้าให้ โอเค รอดูเธอต่อไปปึ๊บปึ๊บ ต้องการแบบสัตว์ประหลาดมาเยอะๆมาเรียงๆกันนะครับ แต่ทำไมมังกี้มึงมาบ่อย ขนาดนี้วะ ไม่เข้าใจ จะตกอีกแล้วเนี่ย โอ้ my god แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอเคมาแบบนี้ได้อยู่ถือว่าหมุนฟรีได้ตังฟรีนะเว้ย ถ้ามังกี้คิงไม่มานะ โอ้โห มันจะฟรีมากเลย อ้าว จะหล่นอีกแล้วโกเกาะให้ดีๆ เกาะแน่นๆนะน้อง นั่นไง เละ ทำไมไม่เหมือนวันนั้นเลยอะที่แตกอะครับ ตกแล้วจ้า จ๋อม พันเก้า โอเค พอกันทีนะเกมนี้วันนี้คงไม่มีดวงนะครับ ผมจะย้ายไปซื้อสปินเกมอื่นก็แล้วกันวะ หยุดเลยจ้า ออก ออกเลย ออกเลยหาเป็นเกมที่สามารถซื้อสปินได้นะครับ รอสักครู่ เกมนี้น่าจะซื้อได้ปะวะ
Okay.
Lightning อะไรเนี่ย กดไปดิ ถ้ามี power คือชัดเจน โอเคมี power จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเกมนี้ช่างมันซื้อซื้อไปเลยแล้วกัน นี่ไงมีแบบการันตีอยู่นะ เพราะฉะนั้น โอ้โห ผมกะจะเล่นแค่หมื่นหนึ่งใช่ไหมวันนี้ ซื้อไปเลยเจ็ดพัน โอ้โห เกินด้วย เอ้า เกินนิดเกินหน่อยจัดมาวะ ได้ก็เลิกเสียก็เลิกนะ ยกเว้นแต่ความโลภมันไม่เลิกนี่แหละ <laughs> หรือไม่ก็เสียแล้วอยากได้คืนอะไรประมาณนี้ เป็น อ๋อ นี่มันเหมือนไอ้นั่นเลย เหมือนไอ้เกม Horus Eye เลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แนวแบบนี้เลย ที่มันจะมีแบ่งครึ่งสัญลักษณ์อะไรประมาณเนี้ย โอเค แต่อันนั้นมันจะต้องพึ่ง พึ่งสัญลักษณ์ที่เป็นดวงตา อันนี้มันต้องพึ่งอะไรวะ ไม่มั่นใจเลยว่ะ โอ้โอนี่มีการแบ่งครึ่ง เป็นเก้ากับสิบแบบนี้ โอเค ห้าพันเก้าแล้ว ห้าพันเก้าแล้ว เราตามทุนอีกไม่เยอะนะครับ อีกไม่เยอะ ไป ลูกพ่อ ผมไม่อยากกด stop เองเนี่ย อยากให้มันไปอัตโนมัติของมันเองอะ ไม่อยากรีบ ไม่อยากรีบ อือหือ เยอะเยอะ โอ้โห ดีๆหน่อย เพื่อนรัก ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยโอเคได้อยู่เอ้าแม่งแม่งคาดเดาผิด อันนี้มันทำอะไรนี่ ฮู้ เก้าพันสี่ร้อย มายังไงนี่ ไม่รู้นะครับมาแบบงงๆนะเนี่ย โอ้ my god โบะทีสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยได้เล่นเปล่าได้เล่นเปล่าเอ้ยไม่มาวะ เวน โอเคตอนนี้ เท่าไหร่ขาดทุนอุ้ยขาดทุนแปดร้อยเอาไง เลิกตอนนี้ดีไหมยังพอกลับตัวกลับใจทันนะครับถ้าเลิกตอนนี้นะอย่างน้อยๆก็ได้คอนเทนต์ละ <laughs> ทุนหนึ่งแสนเล่นหนึ่งหมื่นเช็ดแก้โคตรหลอกลวงคนดูเลยว่ะ เอาไงดีครับ อ่ะให้อีกสักทีดีนะอีกสัก อีกสักพันหกพอเบาๆ เนาะ จัดไปครับ เบาๆพอนะรอบนี้ ฟึบ เน้นๆไหมพอเล่นน้อยๆเดี๋ยวดูดิเดิมพันน้อยๆเดี๋ยวแม่งแตกกระจุยหรือเปล่า ฟืบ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  เอ๊ะมันใช้อะไรยังไงเนี่ย เฮ้ย อือหือ เหลือสี่สปินแล้วยังไม่ได้หาอะไรเลยทุกคน โอ้โหบวกสปินเพิ่มไปสิวะจังหวะนี้ตอนนี้เหลือสี่มันจะเพิ่มให้เราเท่าไหร่เพิ่มสิบป่ะ เพิ่มสิบใช่ไหม รีทิกเจอร์โอเคบวกสิบสปินแล้วครับทุกคน ไป ลุยดิ ฟืบฟับฟืบฟับ เจ เค กับ K ใบพัดโอเคเก้า เก้าร้อยสามสิบ ไป โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะ เฮ้ย โอ้โหมันมันมันล้อมด้วยสายฟ้าแต่ว่าไม่เห็นทำหาเลยเลยล่ะ เอางี้แล้วกันใครที่ดูดูแล้วเข้าใจนะก็ <laughs> คอมเมนต์อธิบายคนที่ไม่เข้าใจเช่นผมด้วยก็แล้วกัน <laughs> ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะสำหรับไอการแบ่งสัญลักษณ์แต่ถ้าเกิดเป็นเกม Horus Eye เนี่ยมันจะต้องใช้ดวงตาที่วงล้อกลางนะครับ แต่เกมนี้ผมยังจับสังเกตมันไม่ได้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อยดี สองสปินครับ โหว่าจะเลิกอยู่แล้วเพื่อน นายทำให้ฉันดูแย่ <laughs> โอ้โห ตาย อีกสักรอบไหมล่ะ เอาจนกว่าจะได้กำไรก็แล้วกันนะไป สามพันสามร้อย รอบนี้ หวังของดีเลยแล้วกันขึ้นราคามาแล้วนะครับมา ชึบชึบชึบ สองร้อยสิบ โอเค ของดีว่าไง ของดีว่าไง เฮ้ย เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างใช่ป่าวะ อืม ไม่ใช่ดิ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถทำให้ทุกคนกระจ่างได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ
Yeah.
เฮ้ย เหลือสองสปิน ไอ้บ้า ซื้อสามพันนะเพื่อน เฮ้ย นายทำให้ฉันดูแย่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลุ้นแจ็คพอต progressive ด้านบน เฮ้ย กูได้แกนเหรอ เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิต กูได้แกนทุกคน <laughs> เฮ้ย ครั้งแรกเลย โอ้ สุดยอด โอ้โห เจ็บใจในเกมแต่มาได้แจ็คพอตเด้งเข้าตัว มันบ้าไปแล้ว <laughs> โอเค ได้เวลาเลิกแล้วล่ะ
Yeah.
บอกแล้วไงว่าเล่นจนกว่าจะได้ แล้วตอนนี้ก็ได้กำไรมาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
Wow.
รออะไรล่ะครับ กดไลค์นะครับผม ไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับคอนเทนต์ <laughs> ทุนหนึ่งแสน มันอาจจะไม่ตื่นเต้นนะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นายทำให้ฉันดูแย่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลุ้นแจ็คพอต progressive ด้านบน เฮ้ย กูได้แกนเหรอ เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิต